ขอเสียงปรบมือให้บอสนุกธนดลจ้า ยืน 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มันต้องมีถอดเสื้อโชว์หน่อยนิดนึงงี้ เออ
ก๊อตแม่งโคตรเหี้ยเลย เหี้ย
โพสท่าเซ็กซี่เหมือนอยู่ริมทะเล ริมทะเล มา ทำ เยอะ <laughs> ปากเบิร์นหน่อย ปากเบิร์น ปากเบิร์นแบบจิกจิกจิกนิดนึง จิกกล้อง จิกกล้อง อ่ะ สายตา เลิศแม่ อันนี้ลูกสาวป๊อปมงคลเหมือนกัน คนต่อไปจ้า ใครเอ่ย อ๋อ คนต่อไปพบกับน้องเอ็กซ์จ้า อย่าเพิ่งมาโอ๊ต อ่ะ ทีละคน
จริงๆ แล้วแม่งเขาไม่ได้ใส่แบบนี้ มันต้องถอดออก
ใส่อย่างนี้
ไม่ได้ เขาต้องห้ามใส่ มึงถอดออกเลย
อันนี้น้องรักนะ น้องรัก
บ่ ยามเขาหนังเขาจังปลุกเอาก็ได้ มึงก็มีอันนี้อยู่แหม
เออ เดี๋ยว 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 ขออนุญาตก่อน ขออนุญาต
โอ้ เสร็จได้ของกู มึงจะเพลงไหนเอา ไปถ่ายรูป
โอเค อันนี้น้องเอ็กซ์ น้องรักนะจ๊ะ บุตร ถ่ายรูปหน่อยจ้า เอ็กซ์จ๋า
ไม่ได้มีความเป็น เซ็กซี่เลย เขาถ่ายเดี่ยว เขาถ่ายเดี่ยวลูก เขาถ่ายเดี่ยวค่ะ และกูแม่ง เอาตรงนะ
เอาตรง เอาตรงตรง กูคิดผิดคิดถูกมานี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
กูคิดผิดแล้ว
อันนี้ชุดใครนะ ชุดไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อตแม่งแสบอ่ะ